พี่น้อง วันหยุดมาตึกแห เดี๋ยวโดสิสอนวานแหเด้อไผวานบ่เป็นน่ะ มาเบิง
เบิ่งเด้อ
ก่อนอื่นต้องสางก่อนขี้เหงื่อออกก่อนเหงื่อเต็มแห
เอาที่บ้าน ยวนบ้านนี้ไง
มันบ่อนบ่
อืม จะต้องย่างไปทางนั้นเลย ย่างไปทางกู
โอ้สวยงาม มาลุ่นมึงดูสิมีบ่ป่าเอาก็เลิกแท่น้ำ อุ้ย แหมกล้องเขาเกือบเห็นได้นะ
เห็นอยู่บ่
ไกลโพด พี่น้องเห็นบ่คนตกกกไม้เมื่อกี้นี่เพิ่นขึ้นกกขี้เหล็กโอ้ ตกบักสูงหนึ่ง กล้องเขาจับบ่ได้เพราะมันไกลเกิน ถ้าอีโตนเพิ่นผู้เฒ่าซ้ำ เพิ่นมาเก็บผักขี้เหล็กเอาไอ้โดไปใส่แล้วเสียแล้วบาทนี่ หืม เนี่ยคือหึงแท้ละเฮ้ย ยังอยู่บ่ล่ะ <laughs> หมุดเอาปลาคอใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ได้บ่ล่ะ โอ้ได้ปลา ได้ปลานิลได้ปลานิล
เปลี่ยนขึ้นยักขึ้นไป แล้วไปเอาปลานิลปลานิล
โอ้ได้ปลานิลน้อยปลานิลน้อย หนึ่งแต้มผ่านไปอ่ะหมดอีกแล้ว หน่อยคือโดนแท้ มานบ่ โอ้ ตัวใหญ่เด้อรอบนี้ โอ้เก่งแทว่ามานแทว่ามาเบิ่งดิ ปลานิลค่ะปลานิล
ปลานิลปลานิล
โอ้ขาวแม่มาแต่ไกลเลยครับ ปาดมานแทว่ามาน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 
เดี๋ยวใส่ สองตัว
สองตัวแล้ว